พอเราขึ้นแถวที่8เสร็จแล้วนะคะ ก็คือเราเชื่อมต่อกันเสร็จแล้ว คือเราก็จะเปลี่ยนสีไหมนะคะเพื่อนๆ ก็เอาเข็มแทงลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ไปแล้วเราก็ดึงไหมสีเขียวนะคะ แล้วก็เอามาเชื่อมต่อกัน นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็เก็บไหมไปพร้อมกันเลยค่ะ แล้วก็ขึ้นโซ่3 1 2 3นะคะ แล้วเราก็พันหัวเข็มลง2ครั้งนะคะ 1 2 3 แล้วก็โซ่3นะคะ 1 2 3 แล้วก็พันหัวเข็มอีก แล้วก็ลงอีก3ครั้งนะคะ ก็ลงที่ช่องเดิมนั่นแหละค่ะ ช่องเดียวกันนะคะ เพื่อนๆ ให้ลงช่องเดียวกันนะคะ แล้วมันจะเป็นคู่ก็คือ6หลักในช่องเดียว ค่ะ 3แล้วก็โซ่3นะคะ แล้วก็พันหัวเข็มลง3ครั้ง ในช่องถัดไป แล้วก็โซ่3ค่ะ แล้วก็พันหัวเข็มลงในช่องถัดไป 3ครั้งเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ โซ่3แล้วก็พันหัวเข็มลง3ครั้ง คือเราจะทำแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะเพื่อน อันนี้มันเขาจะเรียกว่าเป็น1หลักนะคะ 1หลัก แต่ตรงนี้คือเราต้องการให้มันขยายให้มันใหญ่ใช่ไหมคะ เราก็เลยต้องใส่ให้มันได้เป็น6หลัก ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ ทุกช่องนะคะ มาถึงมุมนี้เราก็ถึงจะเพิ่มเป็น6หลัก ก็หมายถึงว่าข้างละ3นะคะเพื่อนๆ ข้างละ3 แล้วก็โซ่3 แล้วก็ฝั่งนี้3นะคะ เราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ ขึ้นโซ่3ค่ะ 1 2 3 2 3 1 2 3ไปเรื่อยๆนะคะ ทำไปเรื่อยๆ เราจะทำแบบนี้ให้มันได้อยู่ประมาณ 4แถวนะคะ ก็คือสีเขียวนะคะ ให้ได้4แถว ให้ทำแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆ ให้ได้4แถว เดี๋ยวเราค่อยมาดูตอนที่เรา เก็บปากกระเป๋านะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ พอเราขึ้นสีเขียวเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ เชื่อมต่อ เราจะเชื่อมต่อแล้วนะคะ มันจะเป็นขึ้น 1 2 3 4 นะคะ นี่คือรูปแบบ กระเป๋าสตรอเบอรี่ของเรานะคะ นี่คือจุดกึ่งกลาง นี่คือระหว่าง มุมนะคะ สำหรับการขยายกระเป๋าให้มัน ใหญ่ แต่ถ้าเราเป็นกระเป๋าหูรูดมันจะไม่ใหญ่นะคะเพื่อนๆ เราได้ตามขนาดที่เราต้องการเสร็จแล้ว สีเขียวเราก็ได้สีแถวเรียบร้อย และต่อไปเราจะทำการเก็บขอบกระเป๋า หมายถึงว่าทำปากกระเป๋านะคะเพื่อนๆ เราจะถักธรรมดาโดยที่ไม่ต้องพันหัวเข็มนะคะ ก็คือ แทงเข็มเข้าไปแล้วก็ดึงไหมเข้ามาแล้วก็รวบนะคะ นี่ค่ะ ก็ตรงข้างในเนี้ยเราจะทำเป็น คล้ายๆว่าถักธรรมดาก็คือแทงไปทีละ โซ่ของเรา ถ้าเป็นช่องใหญ่ๆเราก็เข้าไปแค่ครั้งเดียวพอนะคะ เข้าไปแค่ครั้งเดียวพอ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูการเก็บปากกระเป๋านะคะเพื่อนๆ